สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่คนราศีสิงห์เนี่ยจะมีโอกาสดีมากในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน การรับทรัพย์ทำกำไรนะคะ เป็นเดือนที่ตอบโจทย์มากในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการผลักดันการงาน ผลักดันเป้าหมายที่คุณต้องการทำให้มันเป็นจริงให้มันสำเร็จ เพราะว่านอกจากพลังของตัวคุณเองคนเดียวแล้วเนี่ยมันยังมีพลังของคนที่จะมาช่วยเหลือ มีพลังของคนที่จะมาช่วยสนับสนุน ต่อยอดทำให้คุณสามารถที่จะก้าวหน้าได้ง่ายขึ้นไวขึ้นเร็วขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่ จะมีผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลย แล้วก็เป็นเดือนที่ ตอบโจทย์มากในเรื่องของการเจรจาการค้าการขาย การต่อรองทำธุรกิจ การต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ ผลกำไรนะคะ เพราะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเป็นเดือนที่ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินของคุณ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะ โคจรมารับตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพลาภะประมาณ ยี่สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ สาม จนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน เป็นช่วงที่ตอบโจทย์มากในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน การเจรจาต่อรอง ในเรื่องของการต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ การทำธุรกิจ การค้าการขาย สร้างเงิน สร้างกำไร สร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าดาวพุธไม่ได้มาเดี่ยวๆนะคะ ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวของการค้าการขาย เป็นดาวของการพูดคุยเจรจา รอบนี้ไม่ได้มาเดี่ยวนะคะ เพราะว่าเขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของคุณเนี่ย มากุมอยู่กับดาวพฤหัส ดาวของปัญญาความรู้ ดาวของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เวลาที่ดาวพุธกับดาวพฤหัสเขาโคจรมาเจอกันเนี่ยจะทำให้มีเกณฑ์ของการค้าการขายที่มันโดดเด่นมากขึ้น เพราะว่ามันจะไปเพิ่มในเรื่องของความฉลาดทางการงานทางการเงินให้กับคุณนะคะ เป็นช่วงที่จะมีประกายของไอเดียในเรื่องของหัวการค้าที่มันมากขึ้น สามารถที่จะหาช่องทางหาลู่ทาง มองเห็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน การค้าการขาย ในเรื่องของช่องทางทำเงินทำกำไรที่แต่ก่อนอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลย เป็นช่วงที่จะมีโอกาสรับทรัพย์ใหญ่รับเงินก้อน หรือเป็นช่วงที่จะมีโอกาสทำเงินทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ เป็นช่วงที่พูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ สามารถที่จะปิดดีลใหญ่ได้ สามารถที่จะเจรจาการงานการค้าทำสัญญาล็อตใหญ่ หรือเป็นเรื่องของการงานที่จะไปล็อบบี้ไปตกลงการงานกับผู้ใหญ่ กับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่า จะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่นมาก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมีสูงเลยนะคะ นอกจากนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่พระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีตลอดทั้งเดือนนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกกุมอยู่กับดาวมฤตยูในภพกัมมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงาน ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลัง โคจรไปรับตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพลาภะ กุมอยู่กับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรนะคะ แล้วก็ไปกุมอยู่กับดาวพุธดาวของการสื่อสารการงานการค้าด้วย มันจะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยมีเกณฑ์ดีตลอดทั้งเดือนมิถุนายนเลย เรื่องของเป้าหมายของคุณ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่คุณต้องการจะทำ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่มันจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ โอกาสที่จะไปคุยในเรื่องของการงานกับผู้ใหญ่เจ้านาย โอกาสที่จะไปหาคนที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ มาสนับสนุนในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน หาแพลตฟอร์มมาให้ หรือเป็นเรื่องของการงานที่จะหาเครือข่ายสายสัมพันธ์ ใช้เครือข่ายสายสัมพันธ์ที่มี ใช้เครดิตที่มีในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็ตอบโจทย์มากเหมือนกันนะคะ เป็นเดือนที่ไม่ว่าจะจับไปทางไหนก็มีโอกาสทำเงินทำกำไรนะคะ เป็นเดือนที่มีเกณฑ์ผู้จาเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรมันก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์เข้ามาได้ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีราหูโคจรมารับตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งกับลัคนาด้วยนะคะ ถ้าท่านใดที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการงานในเรื่องของเป้าหมายอยู่ อยากจะทำอะไร อยากจะริเริ่มลงทุน อยากจะผลักดันการงานไปในด้านไหน เดือนนี้สามารถทำให้มันสำเร็จเป็นจริงได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้เครือข่ายสายสัมพันธ์ ราหูที่ได้ตำแหน่งเกษตร เล็งลัคนาของคุณเนี่ยตอบโจทย์มากนะคะ เพราะว่าราหูเนี่ยเขาจะเป็นดาวที่เหมือนชอบเรื่องของเครือข่ายนะคะ ชอบเรื่องที่จะสร้างสายสัมพันธ์กับผู้คน ดังนั้นการที่เขามารับตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถที่จะหาสมัครพรรคพวกเพื่อนฝูง หาเครือข่าย หาพันธมิตรที่จะเข้ามาร่วมดำเนินงาน หาคนที่จะมาเป็น backup หาคนที่จะมาร่วมผลักดันการงานไปกับคุณได้นะคะ มาทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัดให้คุณ มันจะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ไปผลักดันในเรื่องของการตลาดในเรื่องของการขาย หรือในสิ่งที่คุณถนัดแทน ก็จะมีเกณฑ์ดีเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยให้ระวังไว้เรื่องหนึ่งคือในเรื่องของความใจร้อนกับในเรื่องของความใจใหญ่เกินความจำเป็นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวอังคารจะโคจรมากลุ่มลัคนาของคุณอยู่ ปกติแล้วดาวอังคารโคจรเข้ามาดวงเดียวเนี่ยส่งผลดีในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ส่งผลดีในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวของความขยันขันแข็ง เป็นดาวของความมุมานะมุ่งมั่นพยายาม แต่รอบนี้ดาวอังคารโคจรมาเล็งกับราหูที่อยู่ในภพปัตตนินะคะ ดาวอังคารกับราหูเนี่ยเขาเป็นดาวธาตุลมเหมือนกันก็จริง เป็นดาวคู่ธาตุก็จริง แต่มันให้ผลในเชิงรุนแรงแตกหัก จะทำให้มีความใจร้อนจนเกินความจำเป็น หรือเป็นเรื่องของการที่ตัดสินใจลงมือทำทางที่ยังไม่ได้พร้อมเท่าที่ควรนะคะ อาจจะยังไม่ได้มองสถานการณ์รอบด้านมากพอ อันนี้ต้องระวังไว้บ้าง เรื่องของการที่จะใจใหญ่ใจกล้าจนเกินพอดีเนี่ยต้องดูแลกันบ้างนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยขอให้เดินทางสายกลางไว้ก่อนนะคะทำทุกอย่างให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันของตัวคุณ อย่าเสี่ยงโดยไม่จำเป็น แล้วก็ระวังเรื่องของการเงินการลงทุนที่มันเวอร์วังอลังการจนเกินไปนะคะ ช่วงนี้ใจเย็นๆ อย่าจ่ายง่ายจ่ายไวจนเกินไป อาจจะทำให้จ่ายเกินพอดีเกินความจำเป็น งบประมาณบานปลายได้ง่าย อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ถ้าคุณทำอะไรที่มันแปลกไปจากเดิม เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เดินออกมาจากความคุ้นเคยเดิมๆ เดินออกมาจากเซฟโซนของตัวเองบ้าง จะตอบโจทย์มากนะคะ จะมีเกณฑ์ดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย แล้วก็เป็นช่วงที่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไร สามารถที่จะจัดการแก้ไข สามารถที่จะทำให้มันสำเร็จได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าดาวอังคารกับราหูเนี่ย เขาเป็นดาวของความใจสู้ เวลาที่เขามาเจอกันเนี่ย คุณสามารถเอาชนะปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ เพียงแต่ติดตรงที่ว่าขอให้ระวังเรื่องของความใจร้อนกับความกล้าที่เกินพอดีจนเกินไป ต้องใส่ใจในเรื่องของความรอบคอบระมัดระวัง ทำทุกอย่างให้มันพอเหมาะพอเจาะ อย่าเสี่ยงเกินความจำเป็นนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีปัญหาจากงานเก่าที่มันยังคาราคาซังอยู่ หรือมีปัญหาจากเรื่องของงานเก่าโครงการเก่าที่อาจจะจบไปแล้วก็ได้นะคะ แล้วมันมีปัญหากลับขึ้นมาอีกรอบ อาจจะเป็นเรื่องของการซ่อม การปรับปรุงแก้ไข มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนข้อสัญญาเงื่อนไขบางอย่างบางประการกับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ หรือเป็นเรื่องของปัญหากับโจทย์เก่าก็ได้นะคะ เดือนมิถุนาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหาประเภทที่มันเข้ามาโดยที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้นึกถึงมาก่อน มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นอยู่ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะมีลูกน้อง ทีมงาน คนที่ทำงานด้วยกันทุกวัน สร้างปัญหาสร้างความติดขัดในเรื่องของการงานให้กับคุณได้อยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่บอกอย่างทำอีกอย่าง หรือเป็นเรื่องของการที่เข้าๆออกๆบ่อยๆ ลาหยุดบ่อย ขาดบ่อย ก็จะทำให้การงานมันติดขัดมีปัญหา มีความล่าช้าขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์กับเรื่องของคำพูดคำจา เรื่องของการสื่อสาร หรือเรื่องของการพูดจาด้วยอารมณ์ไว้บ้างนะคะ เพราะว่าช่วงที่มีดาวอังคารเล็งกับราหูเนี่ย มันเป็นช่วงที่น็อตหลุดง่ายนะคะ เป็นช่วงที่จะมีความใจร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรที่มันไม่ถูกใจ มีอะไรที่มันล่าช้ากว่าที่คาดคิดไว้ขึ้นมา อาจจะทำให้มีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนก็ทำใจเย็นๆทำใจร่มๆไว้หน่อยนะคะ การงานการเงินมันจะได้ไหลมาเทมา จะได้คล่องตัวคล่องมือนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่มีโชคจากผู้ใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งดาวพุธมีทั้งดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในภพลาภะของคุณนะคะ ดาวพุธยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกด้วย แล้วยิ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณเอง จะมารับตำแหน่งราชาโชคในภพลาภะด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยโดดเด่นมากในช่วงเดือนมิถุนายน มีโอกาสที่จะได้ลาภลอยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงิน จากผู้ใหญ่ จากคนใกล้ชิด การงานอะไรต่างๆที่อยากจะทำอยากจะส่งมอบมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ง่ายกว่าที่คิดด้วยนะคะ อยากจะทำอะไรก็มักจะมีคนให้ความช่วยเหลือ ให้ความเกื้อหนุน มีคนสนับสนุน มีคนให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ เรื่องของการงานต่างๆ มันก็จะค่อนข้างง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากทีเดียว ในส่วนของเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ เกี่ยวกับคนใกล้ชิดที่สนิทที่สุดในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เบาสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าทุ่มมากจนเกินไป มีราหูเล็งลัคนาแล้วยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยเนี่ย โชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ แต่มันจะเพลินง่าย มันจะเสพติดง่ายนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็เอาแค่มันพอดีพอดี พอสมน้ำสมเนื้อนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพกับเรื่องที่ต้องระวัง เดือนมิถุนายนเนี่ยหลักๆเลยคือระวังเรื่องของรถรา เรื่องของการเดินทาง อุบัติเหตุจากความใจร้อน ใจเร็ว อุบัติเหตุจากเรื่องของการเผลอเลอเผลอสติ หรือเรื่องของการเมาแล้วขับนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวอังคาร ดาวของอุบัติเหตุ โคจรมากุมลัคนา แล้วยังเล็งกับราหูที่อยู่ในภพปัตตนิด้วย เรื่องของความใจร้อนนี่ต้องระวังให้มากนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ มันจะทำให้คุณมีเรื่องมีราวบนท้องถนนได้ง่าย แล้วก็ในเรื่องของการงานก็ระมัดระวังสักหน่อย อาจจะทำให้มีอุบัติเหตุจากการงาน มีเหตุเลือดตกยางออกได้นะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังเรื่องของฟืนไฟ ไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจร ตึกเก่าบ้านเก่า หรือบ้านไหนที่มีระบบไฟฟ้าที่มันเก่าแล้ว อันนี้ระมัดระวังดูแลกันสักนิดหนึ่งนะคะ เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันโบราณ ตกรุ่นไปแล้ว อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสายไฟกันบ้างนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุไฟฟ้าที่มันอาจจะมาจากความชื้น จากเรื่องของฝนตกน้ำรั่ว แล้วไปโดนตรงจุดที่มันจะทำให้เกิดอันตรายจากเรื่องของไฟฟ้าได้ อันนี้ก็ขอให้ดูแลระมัดระวังใส่ใจกันด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ดูแลเรื่องของสุขภาพทั้งของตัวคุณเองแล้วก็ของคนใกล้ชิดให้มากๆด้วยนะคะ ระวังโรคจากความเครียดกันให้มากสักหน่อย พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำเยอะ แล้วก็อาจจะมีความเคร่งเครียดในบางช่วงบางจังหวะด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ระวังโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศ โรคติดต่อตามฤดูกาลนะคะ อย่างเช่นไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ โควิด ซึ่งตอนนี้กลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วย และถ้าท่านใดที่มีโรคเก่าที่เคยเป็น หรือคนใกล้ตัวมีโรคเก่าที่เคยเป็น อันนี้ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะ อย่าขาดยา อย่าห่างหมอ ถ้ามีอาการอะไรที่มันผิดปกติเนี่ย รีบไปหาหมอเลยจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยกระทันหัน หรือมีเรื่องของการถูกผ่าตัดถูกรักษาอย่างกระทันหันได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็อยากให้ใส่ใจดูแลเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ เพราะว่าการที่มีราหูเล็งลัคนา เป็นเกณฑ์พินทุบาท เป็นเกณฑ์ไม่ดีในเรื่องของความรักอยู่แล้ว เรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องให้ความใส่ใจเพิ่มมากขึ้น แล้วยิ่งเดือนมิถุนายนเนี่ย มีดาวอังคารมากุมลัคนาอยู่ด้วย จะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะหวือหวา มีเกณฑ์ที่จะโลดโผนกว่าปกติได้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดจริงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยอยากให้เริ่มความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบกระทันหัน แบบว่าปุบปับแล้วตัดสินใจเลย อาจจะแต่งงานกันเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะรู้จักกันมาสักพักแล้ว แล้วรู้สึกว่าถูกชะตาคนนี้ใช่แน่นอน แล้วอาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วก็ได้นะคะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย การที่มีดาวอังคารกับราหูเล็งกันอยู่ จะทำให้มีเรื่องของการตัดสินใจด้วยอารมณ์เยอะนะคะ จะทำให้ความรักมันมีโอกาสที่จะเป็นความรักที่หวือหวา เป็นความรักที่เริ่มเร็ว แต่ถ้าจะจบเร็วหรือเปล่า อันนี้ต้องดูกันไปยาวๆ ต้องดูกันไปนานๆ ดูว่าคุณทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะประคองกันไปได้หรือเปล่านะคะ ส่วนคนไม่โสด คนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็อยากให้ใจเย็นๆสักนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยู่กันด้วยความเข้าใจ มีอะไรไม่ถูกใจ มีอะไรที่อยากจะให้อีกฝ่ายเขาแก้เขาปรับปรุง หรือมีเรื่องที่อยากจะทำ ปรึกษากันให้ดี อารุ่มอร่วยกัน พบกันคนละครึ่งทางนะคะ งดใช้อารมณ์ในบ้านนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีปัญหา จะทำให้มีการกระทบกระทั่งกันได้ง่าย เพราะว่าการที่มีดาวอังคารกับราหูเล็งกันอยู่เนี่ย มันจะทำให้อารมณ์ร้อนง่าย จุดติดง่าย เวลาที่ไม่ได้อะไรดังใจ ก็มีเกณฑ์ที่จะสปาร์ค จะระเบิดได้ง่ายนะคะ ดังนั้นก็ใจเย็นๆ ใจร่มๆ มีอะไรก็ค่อยๆคุย ค่อยๆพูดกัน ขอให้เน้นทีมเวิร์กในครอบครัวเป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนาถ้าทีมเวิร์กในครอบครัวแข็งแรง คนที่บ้านเขาจะเป็น support ที่ดี เป็น support เบอร์หนึ่งเบอร์ใหญ่ให้กับคุณเลยนะคะ จะทำให้เรื่องของการงานการเงินเนี่ยมีการสนับสนุนที่ดี เพราะยังไงซะราหูก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีกุมณตอนนี้นะคะ มันหมายความว่าคู่ของคุณเนี่ยสามารถที่จะเป็น backup ที่ดีให้กับคุณได้นะคะ เพียงแต่ระวังเรื่องของความหึงหวงเอาไว้บ้าง เพราะว่าดาวอังคารที่เล็งกับราหูเนี่ยมันหมายถึงเกณฑ์ของการที่จะมีเรื่องกันเพราะความหึงหวงด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของเพศตรงข้ามตั้งการ์ดให้สูงไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ จะได้มีความสงบสุขในครอบครัว แล้วก็ไม่มีเรื่องราวให้มันมาวุ่นวายทีหลังด้วยนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิด ในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่ตอบโจทย์มากในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการผลักดันหน้าที่การงาน และในเรื่องของการที่จะสร้างความก้าวหน้า สร้างความสำเร็จ ความโดดเด่นที่ดี ให้กับตัวเองได้ในทุกมิติของการงานเลยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ